สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับข่าวสูงวัยล่าสุดส่องนโยบายสิบพรรคใครให้มากกว่ารู้เลยเลือกใครดี ก่อนจะรับชมช่วยกดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับนี่นะครับวันนี้ผมมีข่าวล่าสุดเกี่ยวกับนโยบายของพรรคการเมืองใหญ่ๆนะครับทั้งหมดสิบพรรคเอามาสรุปให้ชัดเจนเลยนะครับว่าสิบพรรคนี้นะครับนโยบายผู้สูงอายุใครแจกมากกว่ากันนะครับใครเกทับใครก็จะรู้กันในคลิปนี้นะครับถ้าท่านดูจบก็สามารถตัดสินใจได้เลยนะครับว่าควรจะเลือกพรรคไหนดีนะครับข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการออนไลน์นะครับส่องนโยบายผู้สูงวัยสิบพรรคใครให้มากกว่าเป็นข่าวของวันที่ห้าเมษายนหกหกนะครับแข่งเดือดนโยบายเพื่อผู้สูงวัยพลังประชารัฐเกทับด้วยการแจกเบี้ยคนชราสูงสุดถึงเดือนละ ห้าพัน บาทในขณะที่หลายพรรคทั้งไทยสร้างไทยเสรีรวมไทยก้าวไกลพร้อมใจการจ่ายบำนาญชราภาพ สามพัน บาทต่อคนต่อเดือนด้านรวมไทยสร้างชาติเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุเป็น หนึ่งพัน บาทเท่ากันทุกช่วงอายุภูมิใจไทยทำประกันให้คนที่อายุหกสิบปีขึ้นไปฟรีถ้าตายลูกหลานได้ หนึ่งแสน ส่วนเพื่อไทยแหวกแนวด้วยการพัฒนาระบบสุขภาพให้ผู้สูงวัยรักษาใกล้บ้านโดยไม่มีค่าใช้จ่ายประชาธิปัตย์ขยายอายุเกษียณเกินหกสิบปีให้มีการออมภาคบังคับฝ่ายชาติพัฒนากล้าผลักดันการจ้างงานผู้สูงอายุ ห้าแสน อัตราและชาติไทยพัฒนาเน้นการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับผู้สูงอายุเนื่องจากประเทศไทยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไทยมีผู้สูงอายุ สิบสองจุดห้า ล้านคนและคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นประมาณ หนึ่ง ล้านคนในทุกๆปีดังนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเทศไทยจะมีผู้สูงอายุอย่างน้อย สิบสามจุดห้า ล้านคนจึงปฏิเสธไม่ได้ว่านโยบายเกี่ยวกับผู้สูงอายุมีผลต่อการตัดสินใจในการเลือกตั้งครั้งนี้ซึ่งจะเห็นได้จากคะแนนนิยมในพื้นที่ภาคเหนือของพรรคไทยสร้างไทยที่มีคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เป็นหัวหน้าพรรคซึ่งเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วหลังจากประกาศนโยบายว่าจะเพิ่มเบี้ยชราให้แก่ผู้สูงอายุทุกคนเป็นเดือนละ สามพัน บาทส่งผลให้พรรคการเมืองทุกพรรคต่างเร่งออกนโยบายเพื่อผู้สูงอายุออกมาแข่งกันส่วนนโยบายของแต่ละพรรคจะเป็นอย่างไรคงต้องไปไล่เรียงกันนี่นะครับท่านสุดารัตน์คุณหญิงหน่อยนะครับประกาศตั้งแต่เนิ่นๆเลยนะครับเกี่ยวกับบำนาญ สามพัน นะครับหลังจากนั้นนะครับพรรคอื่นเห็นว่าเรตติ้งดีนะครับก็เลยเลียนแบบก๊อปปี้กันเป็นแถวเลยนะครับพลังประชารัฐอัดเบี้ยคนชราสูงสุดเดือนละ ห้าพัน พรรคแรกก็คือพรรคพลังประชารัฐของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณซึ่งถือว่าจัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียวโดยมีนโยบายเพื่อผู้สูงอายุหลักสามประการด้วยกันได้แก่ หนึ่ง ปรับเพิ่มสิทธิประโยชน์ในบัตรสวัสดิการผู้สูงอายุแบบขั้นบันไดด้วยนโยบาย สาม สี่ ห้า และ หก เจ็ด แปด โดยผู้สูงอายุที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปจะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุ สามพัน บาทต่อเดือน อายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปจะได้รับ สี่พัน บาทต่อเดือน และอายุ แปดสิบ ปีขึ้นไปจะได้รับ ห้าพัน บาทต่อเดือน ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงสุดในบรรดาพรรคการเมืองต่างๆ สอง ขยายอายุเกษียณจาก หกสิบ ปีเป็น หกสิบสาม ปี เพื่อให้ผู้สูงอายุสามารถทำงานสร้างรายได้ต่อไปได้ สาม พรรคจะผลักดันอุตสาหกรรมใหม่สำหรับพนักงานที่เป็นผู้สูงอายุ โดยรัฐจะสนับสนุนวิสาหกิจเพื่อสังคมเพื่อสร้างงาน หนึ่งล้านตำแหน่ง โดยจูงใจให้บริษัทต่างๆจ้างงานผู้สูงอายุ และนี่ก็เป็นพรรคไทยสร้างไทยนะครับจ่ายบำนาญเดือนละ สามพัน อันนี้คือต้นตำรับบำนาญ สามพัน เลยนะครับ ตามด้วยพรรคที่เรตติ้งพุ่งแรงจากนโยบายผู้สูงอายุอย่างพรรคไทยสร้างไทย ซึ่งมีคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เป็นหัวหน้าพรรค โดยได้ประกาศ สอง นโยบายก็คือ หนึ่ง โครงการบำนาญประชาชน โดยจ่ายเงินให้กับผู้สูงอายุ สามพัน บาทต่อเดือนทุกช่วงอายุ มีเป้าหมาย ห้า ล้านคน ซึ่งในเฟสแรกจะช่วยเหลือเฉพาะผู้ที่มีรายได้ไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพก่อน ซึ่งโครงการนี้จะมาพร้อมกับโปรแกรมสุขภาพ ซึ่งผู้สูงอายุจะต้องทำตัวเองให้แข็งแรง ของคุณหญิงหน่อยนี้นะครับ ไม่ได้เป็นบำนาญถ้วนหน้านะครับ แต่เป็นบำนาญเฉพาะผู้สูงอายุที่ยากจนนะครับ สอง ให้ประชาชนเข้าสู่ระบบการออมทั้งภาคสมัครใจและภาคบังคับ ทั้งนี้นโยบายดังกล่าวจะก่อให้เกิดประโยชน์สี่ด้านก็คือ หนึ่ง ผู้สูงอายุที่มีรายได้เพียงพอต่อการยังชีพ สอง ช่วยลดภาระลูกหลาน สาม สร้างสุขภาพดีให้กับผู้สูงอายุ แล้วก็ สี่ ช่วยกระตุ้นกำลังซื้อ ซึ่งช่วยให้เศรษฐกิจหมุนเวียน ต่อมาก็เป็นพรรคเสรีรวมไทยนะครับ ขยายอายุเกษียณข้าราชการเป็น หกสิบห้า ปี ส่วนพรรคเสรีรวมไทยที่ก่อตั้งโดยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท หัวหน้าพรรคก็ไม่น้อยหน้า โดยมากับนโยบายเพื่อผู้สูงอายุ สอง ข้อก็คือ หนึ่ง ให้บำนาญประชาชนที่อายุเกิน หกสิบห้า ปี ซึ่งไม่มีรายได้คนละ สามพัน บาทต่อเดือน ขยายอายุเกษียณข้าราชการจาก หกสิบ ปีเป็น หกสิบห้า ปี ต่อมาเป็นพรรคก้าวไกลนะครับ เพิ่มเบี้ยชราเป็น สามพัน ในปี เจ็ดสิบ ขณะที่พรรคก้าวไกลซึ่งนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกล มีนโยบายเพื่อผู้สูงอายุที่น่าสนใจเช่นกันได้แก่ หนึ่ง เพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุเป็น สามพัน บาท ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อยกระดับรายได้ของผู้สูงอายุให้พ้นเส้นความยากจน สอง เพิ่มสวัสดิการผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยทันที สาม สร้างระบบดูแลผู้สูงอายุที่ป่วยติดเตียง โดยการสมทบเงินจากเงินผู้สูงวัยเข้าสู่กองทุนดูแลผู้สูงอายุ เพื่อเป็นงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปทใช้ในการพัฒนาระบบและโครงสร้างพื้นฐานด้านการดูแลผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงภายในท้องถิ่น รวมถึงการจ้างผู้ดูแลด้วย โดยจะจัดสรรงบประมาณในการดูแลผู้สูงอายุหรือคนพิการที่ติดบ้านติดเตียง ประมาณ เก้าพัน บาทต่อคนต่อเดือน ซึ่งประกอบด้วยงบประมาณในการจัดหาอุปกรณ์ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน และงบประมาณในการจ้างผู้ดูแลผู้สูงอายุมืออาชีพประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน โดยมีอัตราผู้ดูแลโดยเฉลี่ย หนึ่ง คนต่อผู้ป่วย สอง คน ต่อมาเป็นพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ เพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุเป็น หนึ่งพัน บาทต่อเดือนทุกช่วงอายุ ทางด้านพรรครวมไทยสร้างชาติที่มีเป้าหมายจะผลักพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยที่สามนั้น ได้วางนโยบายเพื่อผู้สูงอายุไว้ดังนี้ หนึ่ง ปรับเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุเป็น หนึ่งพัน บาทเท่ากันทุกช่วงอายุ จากที่ในปัจจุบันให้เป็นขั้นบันได หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาท สอง สร้างศูนย์ดูแลผู้สูงวัย สาม สร้างศูนย์สันทนาการผู้สูงอายุในชุมชน สี่ ลดภาษีให้แก่บริษัทเอกชนที่จ้างงานผู้สูงอายุ ของพรรคลุงตู่นะให้น้อยกว่าเพื่อนนะครับ แต่ก็เป็นพรรคที่น่าเชื่อถือที่สุดเช่นกันนะครับ เพราะว่าให้น้อยนั่นเองนะครับ ไอ้พรรคที่บอกว่าจะให้เยอะๆ ก็ไม่รู้ว่าจะน่าเชื่อถือแค่ไหนนะครับ ภูมิใจไทยทำประกันให้ผู้สูงวัย สำหรับพรรคที่ตั้งเป้าหมายว่าจะเป็นพรรครัฐบาลตลอดกาลอย่างพรรคภูมิใจไทยที่มีนายอนุทิน ชาญวีรกูลนั่งเก้าอี้หัวหน้าพรรคนั้น มีสโลแกนในการดูแลผู้สูงอายุว่าเลือกพรรคภูมิใจไทยไปดูแลผู้สูงวัยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีตราบจนสิ้นลมหายใจ โดยนโยบายของภูมิใจไทยก็คือจะจัดตั้งกองทุนประกันชีวิต หกสิบ ปีขึ้นไปโดยผู้สูงอายุจะได้รับสิทธิ์ในกรมธรรม์ประกันชีวิตทันทีโดยอัตโนมัติไม่เสียค่าใช้จ่ายไม่ต้องจ่ายค่าเบี้ยประกันชีวิตโดยมีวัตถุประสงค์สองประการ หนึ่ง ในวันที่อยู่ผู้สูงวัยจะไม่เป็นภาระของลูกหลานมีสิทธิ์กู้เงินเพื่อประกอบอาชีพและหาเลี้ยงตัวเองได้ในวงเงิน สองหมื่น บาทโดยไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันแต่จะใช้กรมธรรม์ประกันชีวิตที่รัฐบาลทำให้ค้ำประกันตัวเอง สอง ในวันที่จากไปผู้สูงวัยไม่สร้างภาระให้ลูกหลานโดยหากเสียชีวิตทุกคนจะได้รับเงินจากกองทุนประกันชีวิตรายละ หนึ่งแสน บาทเพื่อเป็นมรดกให้กับครอบครัวและลูกหลานต่อมาเป็นพรรคเพื่อไทยนะครับเพิ่มประสิทธิภาพ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคขณะที่นโยบายในการดูแลผู้สูงอายุของพรรคเพื่อไทยซึ่งประกาศจะแลนสไลด์ในการเลือกตั้งครั้งนี้นั้นกลับแตกต่างออกไปคือมุ่งดูแลสุขภาพของผู้สูงวัยโดยไม่มีการแจกเงินน่าจะแป๊กนะครับโดยพรรคเพื่อไทยจะเพิ่มประสิทธิภาพของ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคให้ผู้สูงอายุสามารถใช้บริการที่โรงพยาบาลใกล้บ้านไม่ต้องรอพบแพทย์นานๆและปรับปรุงการบริการให้ทันสมัยโดยใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียวและที่สำคัญก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับพรรคประชาธิปัตย์นะครับส่งเสริมการออมภาคบังคับส่วนพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งถูกปรามาสว่ากำลังก้าวเข้าสู่ยุคถดถอยก็ไม่ยอมแพ้ได้ออกนโยบายเพื่อผู้สูงวัยเพื่อหวังช่วงชิงคะแนนเสียงคืนมาอันได้แก่หนึ่งให้มีการออมเพื่อวัยเกษียณภาคบังคับเพื่อให้ผู้สูงวัยมีเงินในการเลี้ยงดูตัวเอง สอง ขยายอายุเกษียณมากกว่า หกสิบ ปีเพื่อให้ผู้สูงวัยสามารถทำงานเลี้ยงชีพตัวเองได้ สาม จัดตั้งชมรมผู้สูงอายุพร้อมให้เงินอุดหนุน สามหมื่น บาททุกหมู่บ้านเพื่อให้ผู้สูงอายุได้ทำกิจกรรมทั้งด้านสุขภาพและมีสังคมซึ่งจะส่งผลดีต่อสุขภาพจิต สี่ ส่งเสริมอาชีพเพื่อสร้างรายได้ให้แก่ผู้สูงอายุพรรคต่อมานะครับพรรคชาติพัฒนากล้ามุ่งเสริมศักยภาพผู้สูงวัยสำหรับพรรคที่มีความโดดเด่นด้านทีมเศรษฐกิจอย่างพรรคชาติพัฒนากล้าที่มีนายกรจาติกวณิชเป็นหัวหน้าพรรคนั้นมุ่งดูแลผู้สูงวัยด้วยการสนับสนุนการเพิ่มศักยภาพของผู้สูงอายุให้เป็นกำลังทางด้านเศรษฐกิจเป็นหลักภายใต้นโยบายยุทธศาสตร์สีเงินอันได้แก่หนึ่งให้เงินสนับสนุนผู้ประกอบการเพื่อจ้างงานผู้สูงอายุจำนวน ห้าแสน ตำแหน่ง สอง อนุมัติกองทุน ห้าหมื่น บาทต่อครัวเรือนเพื่อปรับอารยสถาปัตย์เพื่อการใช้ชีวิตที่มีคุณภาพของผู้สูงอายุพรรคสุดท้ายพรรคที่สิบนะครับพรรคชาติไทยพัฒนาสร้างความมั่งคั่งด้วยการสร้างงานให้กับผู้สูงอายุขณะที่พรรคชาติไทยพัฒนาที่มีนายวราวุฒิศิลปอาชาเป็นหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาเน้นการสร้างความมั่งคั่งสร้างโอกาสและสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนโดยนโยบายว้าวไทยแลนด์ดังนั้นนโยบายเพื่อผู้สูงวัยจึงเน้นไปที่การสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่ผู้สูงอายุอย่างไรก็ดีจากนี้คงต้องจับตาดูว่านโยบายเพื่อผู้สูงอายุที่แต่ละพรรคประกาศออกมาจะเป็นเพียงนโยบายขายฝันเพื่อหวังผลในการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงหรือเป็นนโยบายที่สามารถผลักดันไปสู่การปฏิบัติและทำให้ผู้สูงอายุมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้จริงสำหรับส่วนตัวนะครับไม่ได้เข้าข้างใครนะครับผมมองแล้วพรรคที่ถ้าจะได้รับเงินรายเดือนนะครับที่น่าเชื่อถือที่สุดผมว่าน่าจะเป็นพรรคลุงตู่นะครับเพราะว่าประกาศให้แค่พันเดียวนะครับไม่ได้มากเหมือนพรรคอื่นนะครับที่ให้ สามพัน บ้าง ห้าพัน บ้างนะครับพรรคเหล่านั้นนะครับประกาศให้เยอะจริงนะครับแต่ถึงเวลากลัวจะไม่มีปัญญาแจกนะครับแต่ของลุงตู่ หนึ่งพัน นี้ผมดูแล้วเขามีแน่นะครับไม่น่ายากนะครับเพราะที่ผ่านมาแจกคนไทยก็เห็นเห็นกันอยู่นะครับมากกว่าเบี้ยผู้สูงอายุ หนึ่งพัน ถ้วนหน้าอีกนะครับ